เข้าใจเรื่องนี้ชีวิตคู่หวานแน่นอน 1. เข้าใจเรื่องการปรับตัว เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คนสองคนเดินทางเข้ามาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยพฤติกรรมการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นแฟนกันมานานมากแล้ว คุณรู้จักนิสัยใจคอกันแล้วนะคะ คงไม่จำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณเป็นแฟนกัน กับเวลาที่คุณเข้ามาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่างเช่น แฟนคุณชอบนอนปิดไฟมืด แต่คุณชอบนอนเปิดโคมไฟ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันเนี่ยจะช่วยเติมความหวานให้กับชีวิตคู่นะคะ และช่วยลดการกระทบกระทั่งในชีวิตคู่ได้ด้วยนะคะ ข้อ 2 เข้าใจความเป็นส่วนตัวนะคะ เมื่อคุณตกลงมาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ใครบางคนเนี่ยเขาหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของเขามากๆ ถ้าคุณต้องการจะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่นะคะ คุณต้องปล่อยให้แฟนของคุณเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวของเขา ให้เขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา ให้เขาได้อยู่ใน safe zone เพราะเขาจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวโลกส่วนตัวของคุณเช่นเดียวกัน ข้อ 3 เข้าใจคำว่าให้อภัย ในโลกใบนี้นะคะ คงไม่มีใครทำอะไรถูกใจไปหมดสักทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยเรียนรู้การให้อภัยเวลาที่คนรักของคุณทำผิดที่มันไม่ได้มากเกินไปหรือว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสเกินไป คุณควรที่จะให้อภัยเขา ซึ่งมันจะเป็นการที่ถนอมน้ำใจคนรัก และเป็นการเคารพคนรักอีกวิธีหนึ่ง และจะทำให้ความรักของคุณยาวนานนะคะ ข้อ 4 เข้าใจเรื่องการเติมเต็มนะคะ เวลาที่คนสองคนเข้ามาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแต่งงานกันแล้วเนี่ย มันก็เหมือนจิ๊กซอว์นะคะที่เข้ามาหากัน ซึ่งคนสองคนที่มีความสุข 100% แล้วก็อีกคนนึงมีความสุข 100% เข้ามาหากัน จะช่วยเติมเต็มความรักให้มีมากขึ้นให้หวานมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือวิธีนะคะที่จะช่วยทำให้ความรักของคุณนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่หวานและก็รักกันยาวนานนะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ